น่าอีททุกเมนูไหมล่ะ เนี่ย ชอบมากอันนี้ The best เลยให้ the best เลย I love ปลากระพงทอดแบบดูเนื้อ สุดยอดอะ สดมากแล้วก็เพิ่งทอดร้อนๆเลยค่ะ แล้วเราก็อ้าว มันกรอบจริง เมนูต่อไปแกงเขียว แกงเขียวชิ้นปลากรายค่ะ แล้วมะเขือเขาคือไม่ดำอะ
ข้าวจานหนึ่งมาแล้วจ้า
เนี่ยลูกชิ้นคือแบบ มันเด้งมากอะ ร้อนอะ beauty blogger เด้งมาก เนื้อข้างในเป็นรู เห็นอย่างนี้ไม่ดำก็คือ ไม่ใช่ว่าไม่สุก สุกแล้ว พอดี ต่อไปชิมผัดไก่นะคะ นี่ค่ะผัดไก่ น่าอีทเวอร์ กิน เดี๋ยวดูเลย อัดของหวานมาก่อนแล้ว